สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel เนาะค่ะ
<laughs> มันก็ได้มันอยู่นำแม่มื้อนี้
แก๊งร้อยสีบ่เฮ็ด โผล่มาช่องนี้
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวครับผม มื้อนี้มีหยัง
ปิ้งปลาดุก <laughs> ปลาดุกนาเนาะกับตำบักหุ่งง่ายๆค่ะมื้อนี้
ปิ้งปลาดุกกับตำบักหุ่ง ครับน้องเฟิร์นไปตลาดไปซื้อไส้กรอกมาแก้เผ็ดเลยเนาะ
บ่อิหยังมากมาย
ซื้อไส้กรอก
เอา จัด ลูกหละมีฮอดข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้ผักบ่มีสวนครัวเด้อมื้อนี้ เมื่อยจับปลาพี่น้องเอ้ย
ลาครับได้ปลาดุกมาปิ้งเผ็ดไอ้
โห้ยๆแน่ลูก
กินกับตำบักหุ่งเนาะแม่
เอิ้นเพิ่นทำแม่พ่อเอ้ย
มาสู่ผู้สู่คน พี่น้องทุกคนครับมากินข้าวนำกัน
ปลาดุกมันคักพ่อ
พี่น้องฟังเล่าเฮามา
ฟังไทยฟังลาวต่างประเทศ
พ่อออกแม่ออกมากินนำกันนะครับ ปิ้งปลาดุกกับตำบักหุ่ง ตำแบบโบราณ ตำใส่ต้นหอม ฝีมือพ่อเยี่ยมเองครับ เอ้ยมึงครับปลาดุก มันครับ มื้อนี้บ่ได้ข้าวเหนียวได้ข้าวเจ้าเนาะแม่
แนวแก้เผ็ดเด้อพ่อนี่ใส่กรอก
เผ็ด
ถ้ากินข้าวเจ้าพ่อเยี่ยมกินจังซี่เลยครับนี่กินมือ
โมโอโลดพ่อ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเบิด
แซ่บ บ่มีหม่องบอกครับพี่น้อง สุดใส่ไหนนาด แซ่บแซ่บ
ปลาดุกบ้านเนาะพ่อโอ้ยแต่แม่น ปลาดุกนามันคักพี่น้อง
ตัวน้อย
มื้อนี้ เอาคนใหญ่มาเข้า แทนคนน้อย ตำเผ็ดแล้ววะ
แซ่บอยู่เลยพ่อ
เผ็ด
ปลาดุกมันเงียบๆครับพี่น้องเอ้ย จับปลามาเมื่อย
แซ่บไปอีกเนี่ย
เข้มๆเด้อลูก
ครับนี่
เข้มๆเข้มๆเฟิ่น ปิ้งร้อนๆอยู่เนาะพ่อเข้ากันคัก
ตาตีเลยบัด เฮ็ด
แกงร้อยสีบ่เฮ็ด หนีจากแกงร้อยสี
<laughs> ตำบักหุ่งกับโบราณเด้พี่น้อง ตำบักพริกแห้งใส่ต้นหอมไหมค่ะใส่หอม แบ่งไหมค่ะ
ใส่ครกบ่แม่
ใส่ครกจ้ะ
แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย
แม่ว่าให้ของขวัญ ปีใหม่เพิ่นน่ะ
แม่ดีลูกเด้อสิให้แม่
<laughs>
ผู้ใดบ่รักแบรนด์กระตาด
พอดี มันพอเพิ่นยังให้พอเลย
เดี๋ยว ให้ยมมืออื่นจับปลาซอยเนื้อตัวใหญ่
อู้ หนาวเนาะ
มันมีหมอกๆเพราะแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เหมือนได้กำไรน้องปลาแม่ก็ต้องให้ของขวัญปีใหม่เพิ่นตัว
เพราะนั่น อยากได้ยัง คนหน่อย
อยากได้หนังก็ซื้อเอาเด้อลูก แซ่บ กินหลายๆ
ครับ บ้องหบบาย โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแห้ง เผ็ดเผ็ด
เผ็ด
เอาน้ำยาเอาน้ำปลาเยอะบ่พ่อ
พี่น้องมึง ยั่วๆเลยครับนี่ คืออยู่ไหม
ผู้ใดตำมะฮุงคือแซ่บแท้
พ่อนี่ละ
โอ้ ผ่านอยู่นี่
คนโบราณก็ตำแบบโบราณเนาะ ยังได้กินข้าวพอกินซ้อน บ่ค่อยถนัดปานใดนี่แม่
พ่อเฒ่าแล้วเนาะแม่ยังบ่เฒ่า
ต้องกินจังซี่นี่
หมดกัน
แม่ไปกินข้าวติ
บ่สำบายก็บ่หายจักเทื่อคอก็ได้ขนาดกินแต่น้ำอุ่น
บ่มีหยังบาปพี่น้องเอ้ยห้อยน้ำปลาไปยังแซ่บ กินข้าวเช้า โอ้ยเผ็ด
บักหุ่งมันขมว่ะแม่ นิดนึง
แซ่บอยู่บ่เป็นหยังดอกมันบ่ขมดอก
หวานเป็นลมไอ้บุญเติม
น้องพี่น้อง เดี๋ยวยั่วเลยครับเนี่ย
มีแต่มันได้พอนี่เต็มใบตองอยู่
ปลาดุก ปลาดุก บ้านเฮามันนี่ดีแม่
แม่น เพิ่งเห็นปลาอุยเนาะพ่อเนาะ แต่มันเป็นอุยธรรมชาติบ่แม่นอุยเลี้ยงเด้อค่ะ
พากัน
สามารถบอกโดน
ขึ้นไปบ้านต้นขึ้นไปเฮ็ดงาน เอาปลาบ้านเฮาไปกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาบอกว่าอยู่หม้องนั้นรถติดแฮง
โอ้ ผู้ลางคนก็ฮอดละมั้งออกไป แล้วเช้า
อยู่ไหนนะ เลยโคราชไหม
ปากช่องเขาตะโก
อืมอยู่ทางโคราชบ่
จ้ะปากช่อง
เพิ่นเห็นเขาลงเฟซ
โอ้แซ่บพี่น้อง
โอ้ยเผ็ด
พอเยี่ยมกับตำบักหุ่งแซ่บๆ
บ่น่าตำเผ็ดเลยเนาะแม่เนาะ มีแต่ในพริก
แต่ว่าแม่ว่าแม่บ่เผ็ด
แม่คนกินเผ็ดเนาะ
สุดยอดพี่น้องเลย
มื้อนี้ก็ ช่วงนี้ก็สิมีแต่ปลาปลาปลาแน่เนาะพ่อเนาะ แล้วอยากกินก็ลงมาเด้อค่ะเด้อ อยากกินก็ทักมาเดี๋ยวสิส่งไปให้ ข้าวปุ้นกินกับหยังก็แซ่บ คนมักข้าวปุ้น
โอ้ย
หอดไข่
สุดเสน่ห์หนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่
สู่เขา
อิ่มแล้ว
คนที่บ่ได้ลงมาบ้านเนี่ย เมืองคลิปพอเยี่ยมกับแม่นุช ไปกินเมืองนะครับเด้อยุงเทพ เตาทานมีอยู่หรอวะ
นั่นจะบ่มีปลานี่แล้วขาดบางเดียว
เพิ่นขายอยู่
มีแต่ปลาเลี้ยง
แม่
แต่บ้านเฮาเขาบ่กินปลาเลี้ยงเนาะ เขากินแต่ปลาธรรมชาติ
โอ้ยเผ็ด ตามด้วยใส่กรอกแกงใหม่ได้ไหม
เอาเลยจ้ะ
ครับพี่น้อง
ข้าวหมูโอนี่บักปีก
เผ็ด
จากโควิด
เอาแม่ลูก
เฮ้อ
แก้เผ็ด พริกหน่อยก่อน
เผ็ด ให้ของขวัญปีใหม่
โอ้ย บ่ให้พ่อบ่
เคยบ่เคยเฮ็ดให้พ่อ
หอมแก้มมึงพ่อบ่เคยหอมแก้มพ่อจักเที่ยพี่น้องเอา หอมให้พี่น้องเพิ่นมึงหอมจุ๊บเอา
ของคนปีใหม่ ของคนปีใหม่
อืม
ลูกสาวใหญ่ครับผม บอกดื้อคือหยังนี่ บอกดื้อบอกมึน
บ่ได้ดอก
ฮักทั้งลูกสาวน้อยฮักทั้งลูกสาวใหญ่ครับ
แต่สิฮักลูกสาวใหญ่กว่า
ทอๆกัน ทอๆกัน
น้องฝนเฮ็ดหน้าตาใส่ข้างหลังกล้อง
บ่ลำเอียง ไม่หอมเนี่ย
สงสัยเพิ่นเต้นมาเมื่อย
ให้หอมเนี่ย
โอ้ย
ฮักคือเก่าครับผมลูกสาวผม
อืม
ลูกสาวพ่อฮักคือเก่าบ่ว่าแต่น้อยบ่ว่าแต่ใหญ่
เขิน
ขอให้เป็นคนดี ของสังคม
มึงว่าพ่อฮักอาย
เอ้าอิ่มแล้ว คนเฮาครอบครัวนะครับเนาะให้ฮักกันไว้ดีที่สุด ว่าพวกเฮาเป็นอิหยังขึ้นเฮาก็ปรึกษา
อืม
หันหน้าใส่กันเว้ากัน เนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
ลูกก็ลูกเฮากันคำละแม่
จ้ะ
คนน้อยคนใหญ่บ่ว่าแต่น้อยใหญ่ฮักทอกันหมด
ผู้ใดสิสู้คนในครอบครัวได้เนาะพ่อเนาะ
บ่มีหม่องบอกครับผมสุดใส่ไหนถนาดเนาะสุดใส่ไหนหนาด
<laughs> เว้าบ่ชัดจักเที่ยดอกจ้ะเว้าได้ส่ำนี้แหละ
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนำเนาะจ้ะ
ครับผม
สำหรับวาจาใดที่บ่สุภาพ ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็กล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
จ้
จ้
ครับ
า
าอยู่ดีมีแรงจ้า <laughs>